สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครู Robeeyah Mabuwa ในรายวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ วันนี้นะคะก็เข้าสู่ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ก็จะมาเรียนรู้เรื่อง รูปเรขาคณิตสองมิตินั่นเองค่ะ เด็กๆพอจะมีความรู้เรื่องนี้ไหมคะ ค่ะสำหรับบางคนก็มีความรู้บ้าง และสำหรับบางคนก็เป็นเรื่องใหม่ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เรามาทบทวนพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่น้ำผึ้งจะพาน้องๆมารู้จักรูปเรขาคณิตสองมิติ น้องๆ รู้จักรูปเรขาคณิตสองมิติกันหรือไม่ เรามาดูความหมายของรูปเรขาคณิตสองมิติกันเลย เอ๊ะ รูปเรขาคณิตสองมิติหมายถึงอะไรนะ รูปเรขาคณิตสองมิติหมายถึง รูปเรขาคณิตที่แสดงความกว้างและความยาวของรูปนั่นเอง ต่อไปน้องๆมาดูตัวอย่างของรูปเรขาคณิตสองมิติกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าพี่น้ำผึ้งให้ดูรูปเรขาคณิตสองมิติเคยเห็นไหมคะ รูปเรขาคณิตสองมิติรูปนี้คือรูปวงกลมนั่นเอง ต่อไปนะคะมาดูรูปเรขาคณิตสองมิติรูปถัดไปกันค่ะ น้องๆเคยเห็นหรือไม่ อ่า คล้ายๆรูปไข่นั่นเอง เราเรียกรูปเรขาคณิตสองมิตินี้ว่าวงรี ต่อไปมาดูรูปเรขาคณิตสองมิติถัดไปกันค่ะน้องๆ แทนแทนอ่า มีใครเคยเห็นบ้าง รูปเรขาคณิตสองมิติรูปนี้เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยม ต่อไปมาดูค่ะว่ามันคือรูปเรขาคณิตสองมิติรูปใด อ่า เคยเห็นไหมคะน้องๆ รูปเรขาคณิตสองมิตินี้เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อไปมาดูรูปเรขาคณิตสองมิติรูปถัดไปค่ะ เคยเห็นไหมคะน้องๆ อ่า รูปเรขาคณิตสองมิตินี้เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อไปเรามาดูรูปเรขาคณิตสองมิติถัดไปค่ะ เคยเห็นไหมเอ่ย รูปเรขาคณิตสองมิตินี้เราเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยม ต่อไปเรามาดูรูปเรขาคณิตรูปถัดไปค่ะ ใครเคยเห็นบ้างเอ่ย รูปเรขาคณิตสองมิตินี้เราเรียกว่ารูปหกเหลี่ยม อ่า ต่อไปน้องๆ มาช่วยพี่น้ำผึ้งหากันว่า ภาพใดมีบางส่วนเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ่า มาดูภาพที่หนึ่ง รูปทีวี ภาพที่สอง พัดลม ภาพที่สาม เตารีด น้องๆว่าภาพใดมีบางส่วนเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ทายถูกไหมเอ่ย อ่า คำตอบก็คือทีวีนั่นเอง ต่อไปน้องๆมาช่วยพี่น้ำผึ้งหาอีกว่า ภาพใดมีบางส่วนที่เป็นรูปสามเหลี่ยม อ่า รูปสามเหลี่ยม มาดูกันค่ะ ภาพที่หนึ่ง ไม้บรรทัด ภาพที่สอง กบเหลาดินสอ ภาพที่สาม ปฏิทินตั้งโต๊ะ น้องๆคนไหน รู้ไหมเอ่ยว่าภาพใดมีรูปสามเหลี่ยม อ่า คำตอบก็คือปฏิทินตั้งโต๊ะนั่นเอง ต่อไปน้องๆมาช่วยพี่น้ำผึ้งหาว่าภาพใดมีบางส่วนเป็นรูปวงรี ภาพที่หนึ่ง กระเป๋าใส่ดินสอ ภาพที่สอง ลูกรักบี้ ภาพที่สาม แม่เหล็ก เอ๊ะ ภาพไหนมีบางส่วนเป็นรูปวงรีนะ ทายถูกไหมคะ อ่า ลูกรักบี้นั่นเอง ต่อไปน้องๆมาช่วยพี่น้ำผึ้งหาซิว่า ภาพใดมีบางส่วนเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ภาพที่หนึ่ง อมยิ้ม ภาพที่สอง แหวนเพชร ภาพที่สาม ไมโครเวฟ อ่า หลายหลายคนทายถูกใช่ไหมว่ามันคือไมโครเวฟนั่นเอง ต่อไปน้องๆมาช่วยพี่น้ำผึ้งหาซิว่า ภาพใดมีบางส่วนเป็นรูปหกเหลี่ยม ดูภาพที่หนึ่งค่ะ นาฬิกา ภาพที่สอง ยางลบ ภาพที่สาม แก้วน้ำ เอ๊ะ ภาพไหนมีบางส่วนเป็นรูปหกเหลี่ยม คำตอบก็คือ นาฬิกานั่นเอง ต่อไปน้องๆมาช่วยพี่น้ำผึ้งหาซิว่าภาพใดมีบางส่วนเป็นรูปวงกลม ภาพที่หนึ่ง เสาธง ภาพที่สอง แว่นขยาย ภาพที่สาม กล่องของขวัญ อ่า ภาพไหนคะที่มีบางส่วนเป็นรูปวงกลม มันก็คือแว่นขยายนั่นเอง เก่งมากๆเลย อ่า น้องๆต่อไปมาช่วยพี่น้ำผึ้งหาว่าภาพใดมีบางส่วนเป็นรูปห้าเหลี่ยม ภาพที่หนึ่ง ลูกบาส ภาพที่สอง ขวด ภาพที่สาม บ้าน เอ๊ะ ภาพไหนมีบางส่วนเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะ คำตอบก็คือบ้านนั่นเอง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องรูปเรขาคณิตสองมิติ เด็กๆพอจะมีความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ และสามารถบอกได้ว่าสิ่งของชิ้นนั้นเป็นรูปสิ่งของอะไร หรือเป็นรูปทรงสองมิติชนิดใดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน มีความสุข มีความเก่ง มีความดี ต้องที่นี่โรงเรียนอนุบาลรือสออนุบาลรือสอขอบคุณค่ะ